มีกี่จังหวัดลูกมา ดึงมา
ถามว่างวดบางอย่างนี่เราถือตัวไหน
นางลงมันบอกว่าได้
บางเรื่องงวดบางนึงข่อยถือถามเราดูว่าข่อยถือตัวใด
โซ่หลายเดียวมันโซ่หลายบ่ได้เอาไปโซ่หลายตัว ได้เบิ่งนางลงเลยเดี๋ยวเบิ่งให้เด้อเจ้าเกิดพศยังบอกมา
เกิดพ.ศ. 30
3 0 ปีก็ตายมันบ่
จ้า
นางลงแป๊บเดียวเดี๋ยวเบิ่ง
1 กุมภาเดี๋ยวปรับเสียงให้ก่อน นี่สี่ นี่417ได้นี่ที่เห็นปะคะ คือ ในความฝันอ่ะหนูฝันว่าหนูไปไหว้อะไรสักอย่างแล้วหนูน่ะถ่ายรูปมาไว้ แต่รูปในโทรศัพท์นะมี แต่หนูไม่ซื้อ
โอ้ตรงๆเลยเนาะ
417นะหนูก็ซื้ออีดี
เสียดาย บุญมีแต่กำบังเอาลูกหลานเอา12 ล้านเพิ่นทั้งสุดดูถือเพิ่นทั้งหมดล้านอยู่โอเคตัว
โอเคค่ะ
เอาใบไหน 12 ล้านจริงมาลูก ตัวนี้แก
อุ้ยทะเบียนรถหนูเลย
473 มาดิ 473จัดการ
473 นะครับ
ทะเบียนรถพอดีวะ
473 เด้อป้าด
นั่นละถือแล้วเลขอะทะเบียนรถพอดีทั้งสามตัวแล้วบ่ทะเบียนรถ
เอาคือมาแม่นแต่ตรงกับทะเบียนรถเพิ่นพร้อมนะครับ
แม่ทะเบียนรถหนู 473 มอเตอร์ไซค์
มอไซค์ มอไซค์
473 นะครับป้าด
ค่ะแล้วก็ให้โซ่มาแล้วด้วย 47หนูก็
นั่น
ตรงกับ
ถูก
นั่นเห็นบ่
ทะเบียนรถเลยนะครับ
ออกดูได้เลยตัวนี้
แรกตัวนี้ออกดูเพราะ
73 73ก็ออกดู
แม่นค่ะ
โอ้ย 473มา
เจ้าซื้อสองตัวพร้อมแล้วเจ๊เด้อ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ตรงคักตรงแน่แท้
ฟังเอาลูกหลานเอาสองตัวท้ายเพื่อนสองตัวท้ายตัวไหนสองตัวท้ายเอาบนเบรกตัวเก้าบ่
เอา 80อีกแล้ว
80 ยังบ่
เยอะแยะมากมาย
เอาแม่80จะไปแล้วเนี่ยสองตัวท้ายมันจะออกตัวเก้า เอาไว้แล้วนะห้ามออกตัวเก้าไว้80เรียกเอาจะใบก็แล้วแต่ ดึงเอา
หันมาเบิ่ง
หันมาดูมักตัวไหนลงท้ายมักตัวไหนน้ำหนา ดึงเอา80ห้ามออกตัวเก้าบอกไม่ได้เลย
เด็กน้อย หนูช่วย
ตัวนี้คือสองใบ
473นะครับ 473เด้อ
มีตั้งใบเดียว
น้ำพริกช่วยมองสิคะว่าอันไหน เอามันเป็นทุนการศึกษาหนูได้ลูก
ตัวไหนดึง ใช่ดึงเอาเร็ว ดึงมาดึงให้แม่แล้วตัวไหนแล้วดึงเอาดึงมาเลย เดี๋ยวไม่ต้องอายลูกดึงเอาเร็ว
การศึกษาได้ลูก
5 บวก
เอา
5เป็นเท่าไหร่ ได้ดีลูกเจ้าอนาคตจะร่ำรวยหรอก ได้ลูกเขยรวยเจ้า
สิได้ลูกเคยรวยมา
แมนอนาคตจะได้ลูกเขยรวยได้เป็นเจ้าคนนายคนพร้อม
นี่เบิ้งเราบอกโบเฮงเราเป็นยังไงนี่
นาดี สิมีเศรษฐีมาเลี้ยง
เราบอกว่าเราสิเป็นลิซ่าว่าสั้น
แต่ว่าสิมีเศรษฐีมาเลี้ยงเนี่ย
บอก
แมนคือดีซ่าตัวละเพิ่นเนี่ย แมนอยู่
<laughs>
จะได้ลูกเขยหลายคนกันได้เจ้าเลย
บ่หลายคนคือเป็นไปได้ไม่อยากให้ลูก
ยัง นั่นละมันสิมี
มีผัวเป็นตัวเป็นตนอยากให้เขาไปไกลๆไปใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่านะคะ
นั่นละ เพื่อได้เคยตั้งศาสตร์ได้เจ้าเด้อ
เพราะว่าสิบอกแม่ก็สิเล่าประวัติให้ฟังว่าการ
ความรู้กันสูงพอเด้อนี่
ฮะ
ความรู้สูงพออนาคต
บอก
อาจจะมีเงินสูงฮอดด็อกเตอร์เพิ่นแล้ว
ใช่
เป็นจังซั่น
ด็อกเตอร์ คันได้12 ล้านน่ะเป็นด็อกเตอร์ก็เป็นโลด
แม่นได้เป็นอยู่
ใกล้ตัวนี้ก็สิให้นี่ล้านหนึ่งนี่
6 บวก 6เป็นเท่าไหร่
12นะครับป้าดมาเก่งครับเก่งแน่แท้
เอาแม่ดึงเอาแม่ตัวเก้า ดึงจะใบเอาตัว มาตัวไหนน้ำหนาก็เรียกเอารถ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าความฝันเด้อเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
ดึงเอา
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย เด็กผู้ชาย
งานหลายสิได้เงินน่ะสิได้เงินตัวเจ้า
ขาวอวบแล้วหนูถามว่าถือเลขบ่เขาบอกว่าถือนึกในใจถือกินแน่เลยกูวันนี้
เสียได้ถือฝันดีตัวฝันได้อุ้มลูก
ได้อุ้มเด็ก
ได้เงินตัวนั้นนั่นหลายเจ้าสิได้นะสามเปิดได้12 ล้าน
อุ้มเด็กผู้ชาย แต่ เลขอุ้มเด็กน้อยมี13 17 เห็นไหมคะ
นั่นเห็นปะ
โอ้13กับ 17นะครับความฝันของคุณพี่คนฝันดีเพิ่นมานะครับเนาะเพิ่น
เอาเลย มีสิทธิ์รุ่นเจ้า
เอาหนูบ่ได้พูดเล่นในงวดวางยาเนี่ย
ฝันดีฝันได้โชคเด้อท่านผู้ชม
417หนูได้มาหนูบ่ซื้อ
โอ
เจ้าเอาอยู่บ่ลอตเต้อรี่
17 หนูก็บ่ซื้อ
นี่นะครับคุณพี่นะครับคนฝันดีนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งด้วยให้ต่อมาแล้วละ เอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่แล้วเขียนตัวลงตัวไหน
วาดบางหันกับฝันได้สามตัวคักๆนะครับมื้อนี้มา
เอา14วันวาเลนไทน์เอาแม่
ดูดวง น้ำหมอดูใกล้น้อยนะครับเนาะ
เอาแม่14 มีบ่
นะครับ
มีบ่
เอาคุณพี่อยู่ในมือมันเลขอีหยังก่อนอยู่ในมือหันมา
14 เอาแม่วันที่80
ทะเบียนรถพอดีเลยค่ะไกลตอดให้
ทะเบียนรถพอดีป่ะครับโอ้ไก่ตอดให้นะครับ 473เด้อ
ดึงเอาดึงเอา
นะครับ
ดึงเอาเลย
473นะครับไก่ตอดให้เพิ่นเด้อท่านผู้ชม
เอาแม่ วันวาเลนไทน์กับไอ้ 80 เอาไปยักไป
จะเป็นดวงดีครับดวงดีแน่นะครับได้โชคได้ลาภ
ตรงเลขเจ้าพอดีต้น
โอ้ยสูงวดนะครับเพิ่นว่านะครับ
ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไรข้างบนงวดที่แล้วมันข้างบนงวดที่แล้วมัน สองตัวบนงวดที่แล้วมันออกอะไรมัน ดึงมา
17โอ้สองตัวบนงวดที่แล้วออก17เด้อท่านผู้ชม
เห็นบ่ ได้แล้วเขาบ่เจ๊เจ้า งวดสิมาอยู่นี่นี่เพิ่นได้ไปแล้วเอาดึงเอาแม่ไปเรียบร้อยแม่โทรหาอาจารย์เด้อได้เบอร์โทรไป
เอาเบอร์โทรอาจารย์มานะคะ
เอาอยากได้งวดใดโทรหาอาจารย์ได้ทุกงวด เอานี่เบอร์โทรสิ่งเรื่องทำบุญน้ำอาจารย์โทรมาตามนี่เด้อไปโชคดีดึงเอาเจ้าตัวใดเก่า
อันยังไม่ได้จ่ายค่าเลขคนเดียวเดี๋ยว
ใจครับสิเพิ่น เอาตัวใดเก่า เอาสองตัวเอาสองตัวพร้อม
ไม่ได้โม้นะงวดที่แล้วน่ะคือฝันได้แต่ไม่ซื้อ
โอ้ ฝันได้อีหลีพุ่นน่ะ
417
417 เราบ่ซื้อเนาะสามตัว
ป้า
คือ
เลย
417 ป้า
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์น่ะซื้ออยู่แต่งวดเนี่ยบ่ซื้อนะ
งวดนี้ออกตัวใด
โอ
คะ
ถามเราให้แน่
้นะครับ
อยู่ในนี่ครับอยู่ในนี่อยากได้นางลงก็จะได้เสียค่าค่ายก่อนนี่เพิ่นได้ไปแล้ว
โอ้
เจ้าได้น้ำเขาบ่
นี่นะครับ
ค่าขายจักบาท
ว่าหัน
อันนี้
ใกล้ตอนเลขนี้กระจายตอนนี้
นี่ 1771งวดวันที่1 กุมภานะ ถ้าหนูถูกนะหนูได้10,000และ3ตัวหนูก็ซื้อ 100 คูณ
ขายเพิ่นน่ะ
โอ
100แต่งวดเนี้ยห้นูไม่ซื้อมันมาออกแล้วหนูเจ็บใจมากแล้วหนูก็เลยว่าพอหนูสิบ่ซื้อ
โอ้ย เออ
แต่เมื่อก่อนเมื่อวานฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยขาวอวบ
สี่คือเขาเอาเลย วันนี้ทะเบียนรถเจ้าได้อเด้อ
โอ้ตัวใดก่อนเลขเด็กน้อยในความฝันตีได้ตัวใดก่อนครับ
อันนี้ ไม่คือทะเบียนรถเรา437แล้วเลขอุ้มเด็กนะมันมีเลข3เลข7ใช่ไหมคะ
โอ้เลข3เลข 7มันก็เข้ากันโอ
มี 1317
มันถึงเลขเจ้าพอดี้ตอนนั้น
1317 อีก
แต่ว่าเพิ่นให้เอาอันนี้แล้วสกายตอดให้ก็ได้เอาของ
เอาบ่ เอานางลง
โอ้ยเข้ากันเลยเนาะ
เพิ่น
ถือบ่งวดว่าหันยาย
ครับเนาะกับไก่ตอดให้นะครับ
ว่าเอารางวัลที่1 ก็เอาใกล้เคียงก็ได้
ถือบนหรือถือล่างว่าหัน
ถืออัน
ค่ะ
โอ้ยนะครับมาเก่งครับเก่งแน่แต่นะครับเนาะฝัน
ถือ 80
อาลูกหลานยายถือเลขตัวใดว่าหันคือส่งขึ้นยากแต่ตัวนี้บ่ยายเจ้าถืออ่ะ
ดีครับฝันดีแน่ได้โชคเด้อท่านผู้ชม
ดึงมา แม่นบ่ตัวนี้บ่เจ้าถือยาย
โอ
เอาค่าลอตเตอรี่เพิ่นน่ะ
้
แม่นบ่
ถือได้แต่ทุน
งวดสิมาอยู่นี่อยากได้มานั่งพี่แล้ว
โอ้ยค่ะ
ติดต่อให้เด้อ ไปเดี๋ยวรอยแม่โทรหาเด้อเกียเด้ออยากได้งวดหน้าโทรไหม
จ้า ค่ะ
อยากได้งวดใดโทรมา
ข่อยบ่เฮ็ดดอกข่อยบ่มีเงินให้เจ้าค่าค่ายเท่าใด
บ่มีเงินบ่ได้เลขแล้ว ใกล้ตอนเลขใดจ่ายเท่านั้นยายใกล้ตอนเลขนี้ก็จ่ายเท่านี้
ฮะ
อ้าว
ตอนเลขนี้ก็จ่ายเท่านี้
เพื่อตอดหลายเห็นเด้
ตอนหลายวาสนาเจ้าหลาย
อันตอดค่าคายแต่ตอดให้หลายอยู่ประเทศนี้ตอดรางวัลก็ให้หลายๆเด้อ
วาสนาหลายก็ตอนหลาย ได้หลายครับโชคดีแม่โทรหาเด้อเกียเด้อ
ข่อยบ่เอาเด้อข่อยย่านบ่มีเงินให้ข่อยซื้อของเบิดแล้ว
ได้เบอร์โทรหาแม่โทรหาเด้อ
เพื่อมันไปตอดหลาย
อัน บ่ไกล
ยินบ่
ซื้อของเบิด
เพิ่นตอด
อยากได้
แล้วเนาะ
ให้
งวดใดโทรมาหาอาจารย์ได้ทุกงวดเด้อ
โตที่เพิ่นให้นะเพิ่นให้ไปเบิ่งอยู่บ้านแต่ว่าไก่น่ะตอนให้ตัวนี้
ละเบอร์โทรใจหาย
ฮะ
ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร
เพิ่นตอด
ดึงมา
17นะครับ
100 ก็เลยให้เพิ่น100ไปเลยค่ะ
อีก
ข้างบนงวดที่แล้วออก
คือ
งวดที่
เฮา
17 เด้อ
แล้วแม่นบ่เจ๊
อันคันคนมาเสี่ยงโดดเราบ่ต้องไปซีเรียส 100ก็ให้ทำบุญทำทานกับเพิ่นไปค่ะคันเฮาได้หลายกว่าหันนะคะ
ได้น้ำเขาว่าเจ้าอยากได้นางลงเร็วจะซาเร็ว อยากรวยนางลงเลย เบิ่งดวงได้เลยพร้อมมา
เป็นใบเบิกทางค่ะ
แม่นแล้วความเล่าละ
เอาถามด้วยงวดบางนึงข่อยถือตัวไหน
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดลูกมา ดึงมา
ถามว่างวดบางยานี่เราถือตัวไหน
นางลงมันบอกว่าได้
บางนึงงวดบางนึงข่อยถือถามเราด้วยว่าข่อยถือตัวไหน
มันโซ่หลายเดียวมันโซ่หลายบ่ได้มันโซ่หลายตัว
จ้า
เจ้าจะเบิ่งนางลงเลยสิเบิ่งให้เด้อเจ้าเกิดพศยังบอกมา
พศ30
30ปีก็ตายมันบ่
จ้า
นางลงแป๊บเดียวสิเบิ่งให้เด้อ3 นาทีบ่โดนเบิ่งดวงพร้อมลายมือพร้อมคาเบ้บ่
ตั้งให้เราได้
เจ้าถึงหลายตัว ปีนี้ถือเลขเจ้าเทียอะไรเจ้า เดี๋ยวเขาตอดเลขนี้เจ้าก็จ่ายเท่านี้เขาตอดเลขนี้เจ้าก็จ่ายเท่านี้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
อันวาสนาเจ้าหลายเขาตอดหลายอย่างน้อย
จ้า
วาสนาเจ้าหน่อยเขาตอดหน่อยเด้ออยากให้เขาตอดหน่อยหรือตอดหลาย
จ้า จ้าแล้วแต่เขาสินำทาง
เอาแล้วแต่วาสนาเต็มที่บ่เกิน999ดอกบ่ต้องไปซีเรียสในนี่สิมีตำราอ่านให้ฟังเด้องวดที่มาอยู่นี่ล่ะนี่ต่อยเจ้าพวกไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านผู้ถือน้ำเจ้าเด้อ
จ้า
เปิดวันหยังก็
เกิดวันศุกร์จ้ะ
30
วันศุกร์วันที่24
เจ้าสิได้ผัวเจ้าคนรู้จักหมดที่แน่ๆบ่แม่นผู้เดียวก็แล้วกันล่ะแม่นบ่ แม่นบ่
ผู้เดียวล่ะ
บอกพ่อสอมาใกล้หน่อยสิบอกให้เลย
พศ 30
เอาลูกละผู้นี้เราสิรวยไปหนาบ่รวยหลายเอาหลายรวยหน่อยเอาหน่อย สูงสุดไม่เกิน999อยากให้เขาเอาหน่อยให้เอาหลาย
ก็แล้วแต่วาสนา
อะไรแต่วาสนาเอาจักบาทตัดสินใจเอง วาสนาหลายเติมดอกแค่578 บาทวาสนาดีดอกเจ้าสิมีไปไหนอยู่ดอกเอาใส่เหนียวใส่แต่ว่าใส่600ทอนเอา
เดี๋ยว
วาสนาหลายดอก
เท่าไหร่กว่า
578 บาท วาสนาดีดอกเจ้าสิมีไปไหนหรอวาสนาหลายอยู่สิเป็นคุณนายหรอกตอนนี้เป็นคุณนายไป
ยังจ้ะเศร้าให้เศร้านะ
พศ30เนาะ เจ้าซื้อเลขใจไงป่ะเจ้า ฮะ ซื้อเลขใจไงป่ะ
กะ อันโตมากกะใจใหญ่อยู่จ้ะ
ไปหน่อยให้ซื้อตัวใจไงเราจะซื้อหน่อยครับซื้อหน่อยจะบ่เบิดหนีง่ายเด้
จ้าเอาคาเสียนั่นก็ให้โชคได้เด้อไกลหน่อยในงวดเนี่ย
มันหนีซื้อหลาย 2530เนาะ30แม่นบ่
จ้าพศ3
ปีนี้ดวงเจ้าครบรอบเกิดปีเจ้าพอดีเด้อ
จ้า
ปีนี้อายุครบรอบปีเกิดปีกระต่ายปีนี้
จ้า
เจ้าเกิดปีกระต่ายคือกันเด้อ
แม่น
36 ปี
จ้า
มีลุ้นรางวัลใหญ่ได้เจ้าปีนี้มีโอกาสรวยภายในพริบตาปีนี้บ่งวดใดงวดหนึ่งเด้อ
จ้า
เพราะนั้นใส่บาตรทำบุญดูเด้อ
จ้า
พึ่งคุด36 ปีพญาครุฑหมายเลข36หมายเลข36ดึงมาดึงมาอีกดึงมาไกลๆ นี่เจ้า36 ปีเลยเกเด้อเพิ่งคุดไปได้ทั่วโลกปีนี้อันนี้งวดที่มาอยู่นี่ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านผู้เดียวบ่ต้องไปเบิ้งน้ำไปเปิดเบิ้งอยู่เฮียนถึงแล้วจะลืมลูกไก่เด้อ
จ้า
จำเด้อปีนี้ท่านพึ่งคุด น้ำใจบริสุทธิ์หายกังวล จากอันตรายใดๆมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนครุฑแก้วบัวละพาเกณฑ์ชะตารุ่งโรจน์ปราโมทหมาย อันญาติมิตรสหายแสนสบายชวนอุ้มชู
ไม่ใช่นี่เหรอ
กตัญญูกตเวทิตานำมาต่อบุญคุณ ไม่เสื่อมสูญการคบค้าวาจาจริง แม้เป็นหญิงอยู่เดียวดายหรือเป็นชายอยู่เดียวโดด เทวดาโปรดให้เจอคู่อยู่เป็นสอง จะได้คู่ครองเลื่อนยศปรากฏนามดีเราเก๋ปีนี้สิ่งที่เจ้าคิดไว้ที่สมหวังวัตยางปีนี้เด้อแต่เบิ่งลายมือกันนะ
จ้า จ้า
มีพญามาเลี้ยงเจ้าเด้อมีสิทธิ์ได้ผัวฝรั่งเด้อเจ้าเด้อ เป็นบ้านเป็นทองมีวัตยาง
ฝรั่งโคตรฝรั่งกันยืนอยู่นี่
แฟนยางต่ำว่าขาด3-4 คนได้ต่ำสุดแฟนเจ้า ผู้ยังซื้อมือเขาเสียแล้ว
ผู้เดียวล่ะค่ะ
เจ้าที่ หางพญานาคตกขุมทองหมายเลข9อนาคตที่มี9 บาทจะได้ทองเด้อ
จ้า
ตั้งแต่เกิดมาเคยมีหอด9 บาทไป
ก็เคยมีหลายกว่านั้น
เห็นเขาลงเฟซอยู่
บ่มีต่อไปสิมีเด้อ
ล่ะแต่ว่าแห่งเบิดแล้ว
ผู้ยังซื้อมือเกิดเพราะสอหยัง
พศ19จ้ะ
ปีมะลงเด้อ
จ้า
ปีมะลงเจ้าปีกระต่าย เจ้าที่ตัวนี้เจ้าที่ตัวนี้บ่ต้องเป็นครูได้เก่ยังสิได้ไปนาอยู่เด้อผัวเด้อแต่เบิ่งบ่เสียบ่จะละเอียดจะจมมีกันดูเด้อบ่ทันละเอียดได้เจ้า
บ่จมจักเที่ยดอก
มีเปอร์เซ็นต์ได้2-3 คนอย่างต่ำเด้อ
เออ
มีลูกแค่คน มีลูกแค่คนครับ
สองค่ะ
ผู้ใหญ่พ่อสอนหยัง
คนแรกพศ52
ปีฉลู
จ้ะ
วันหยังเพิ่นนี่
คนนี้วันศุกร์จ้ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้สองเด้
ผู้สองวันพุธ
พ่อสอนหยัง
ปีมะเสงพศ57สิเฮ้ย
ผู้นี้บ่
เออ
ผู้นี้บ่
ค่ะผู้นี้
หาเขียนมาเมีย
จ้ะ
ผู้นี้รวยลูกเจ้าผู้ใหญ่บ่ปานใดบ่โดนหนีอยู่ในเมียอาลาด
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใดดีเป็นเจ้าคนคนคือลูกสาวเด้อเจ้าเด้อ
ลูกสาวสิจ้ะ
วาสนาดีแมนเอาอยู่เบอร์โทร
เออมาเสงไหมค่ะ
รับไปเสียงอะไรผู้นี้รวย
อันนี้ให้โทรมาจังไดนี่จ้ะ
ได้งวดใดโทรมาหาอาจารย์ในสูงว่าบ่ต้องเสียเงินอีกวันที่1วันที่6โทรมาเลยบ่ต้องเสียเงินอีกเด้อ
สาธุ
ตอนนี้มีหนีบ่
มีจ้ะ
เขาต่อแล้ววันใหญ่ให้กล้าทำบุญน้ำไก่น้อยจากล้านบ่
เอากันได้อีหลีกันยังสิบ่ได้
บ่ถือบ่เอาลอตเตอรี่มาไผจะขายมาลงมาเด้อ
ขาย ขายนี่
มา
ฮะ
มา
ขายน้ำแน่
เอาเงินมาเนี่ยเฮ้ย
เอาจากล้านเอา10เอา10 ใบเอา3 ใบ
เอา
เอาจากใบ
ไปเดียว
เอาสามใบเอาสองใบ
2 ใบ
ค่อยสิได้ทำบุญน้ำใจหน่อย
เอาละถ้าได้12 ล้านเพิ่นให้จักล้านอยู่เอา12 ล้านอยู่หม้องใดจิกไม่เพิ่นลูก ไปตัวนี้560เจ้
560นะครับ
560 เอาไป
มันมาซื้อนะ แม่เอามาจากบาท เท่าใดจ้ะ
560 200
200
200 บาทนะครับเพราะว่า
เอาเบิ่งเด้อเอา2 ตัวท้ายลอตเตอรี่พร้อมนะ2 ตัวท้ายลอตเตอรี่2 หามีบ่ไผมีขาย
25
โอ้ยบ่มีแล้วเลขดัง
มีบ่ไอ้บ้าน2 หามีบ่
บ่มี
บ่มี
แต่ไปบอกบ่มี
ไปเบิ่งแผงใหม่แผงใหม่ได้เกได้2 หาซื้อไว้จัก2 ใบเลยเด้อ2 ตัวท้ายลอตเตอรี่
จ้า
ไปที่ไหนดูไปแต่นั่นบ่ได้
เอาไปจากรวยนางรถอีกคนใดไปแล้ว
อันนั้นมันลงใน TikTok เนี่ยได้เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่
ดังอยู่แล้วตัวนั้น3 งวดซ้อนแล้วต้องแค่ไหนตัวนี้ต่อให้ไปเรียบร้อยยังโทรหาเด้อ
จ้าขอบคุณจ้าขอให้สุขคันให้ถึกรถ
แสดงว่าครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย นั่นละได้ทำบุญน้ำไก่เนาะตอนนี้สร้างโบสถ์สร้างศาลาซอยหลวงพ่อเด้อ
จ้า จ้า